สวัสดีครับ สวัสดีครับ มื้อนี้อยู่ฟาร์มครับผม มื้อนี้สิพามาชมหนูออก หนูลูกหนูอายุ 20 วันครับ ลูกหนูอายุ 20 มื้อนะครับเนาะ นี่ครับ โซนนี้เป็นโซนพ่อแม่พันธุ์ทั้งหมดครับผม นี่ครับผม เดี๋ยวพาไปชมเลยครับ นี่ครับ ข้างหน้าคือประวัติการเกิดของหนูครับ ผสมมื้อใด แยกมื้อใดครับ คลอดมื้อใดนะครับ มีเบิดครับ ฟาร์มนี่บ่ต้องห่วงครับว่าหนูสิบ่มีมื้อเกิดนะครับ เชียร์ครับผม เดี๋ยวพาไปชมเลยครับ นี่ครับ นี่นะครับลูกหนู ห้าตัวนะครับ อันนี้ก็สายเก็บครับ นี่ครับ ดำๆ นะครับนี่ นี่ครับ จับให้มึงครับ มันเป็นลูกป้อนนะครับ นี่ครับ เอาจับมันเล่นดูๆ ครับ มันก็เชื่องเองครับ นี่ครับ แม่มันก็เชื่องครับ นี่นะครับ นี่ครับ แม่ พี่ลูกครับ บ่หวงครับ เพราะว่าแม่มันก็เชื่องครับ ลูกออกมามันก็ต้องเชื่องตามไหมครับ พ่อมองภาพออกนะครับเนาะ หนูถ้าแม่มันเชื่องแล้ว ลูกมันก็ต้องเชื่องนะครับ นี่ครับ เพราะว่าลูกมันออกมา เฮาก็จับลูกแม่มันได้ จับลูกมันได้ มันก็เลยจะเชื่องครับ เนี่ยครับ นี่ครับ หนู 20 วันนะครับ นี่ครับ สวยๆ ครับ สวยๆ เงาๆ กันเลย นี่นะครับ จับได้ทุกตัวครับผม นี่ครับ นี่ครับ จับได้ทุกตัว นี่ครับ นี่แม่ก็อยู่ข้างๆ ครับเนี่ย นี่ครับ ได้ข้าวโพดมาให้เขาเมื่อกี้นะครับ เอาลงไปแล้ว นี่ครับ มีแต่ตัวยังไงครับ พัฒนาต่อไปครับ พัฒนาให้มันใหญ่ๆ ครับ เพื่อเฮาจุดประสงค์ก็คือ จุดประสงค์ของการเลี้ยงหนูก็คือขายเนื้อนะครับ ขายเนื้อ เฮาสิเฮ็ดจั่งใด มันจั่งสิลดต้นทุนได้หลายครับ คือเฮาเลี้ยงหนู 2 เดือน ให้มันได้ 5 ขีด 6 ขีดเนี่ย เฮาก็ขายหนูเนื้อก็ถือว่าได้กำไรแล้วครับ มันก็ดีกว่าเฮาไปเลี้ยง 4 เดือน แล้วได้ 5 ขีดเนาะครับเนาะ นี่แหละครับ เป็นเหตุผลที่เราต้องมาพัฒนาสายพันธุ์มันครับ เพื่อจะให้หนูมันโตไว ลดต้นทุนครับ ประหยัดค่าอาหารครับ นี่ครับผมเอามาให้ชมคอกหนึ่งครับเมื่อเนี่ย นี่นะครับแม่มันครับ นี่ครับ แม่1 กิโลครับแม่ตัวนี้ นี่ครับแม่1 กิโลครับ หนู5 เดือนกว่าครับ นี่อันนี้ลูกชุดสองครับเนี่ย ชุดแรก กันใหญ่แล้วครับ ชุดแรกได้ประมาณ2 เดือนกว่าแล้วครับ นี่ครับ สมบูรณ์ทุกตัวครับหนูคอกนี่ สายเก็บอีกคือเก่าแล้วครับ นะครับผมเดี๋ยวพาไปแวบๆมึงอีก จักสองคอกนะครับ นี่ครับนี่คอกนึงครับ นี่ครับ อันนี้ก็บ้านระยานมครับผม อันนี้จะเป็นสาย เพชรน้ำดำผมครับนี่ นี่ครับ นี่ครับผม นี่ครับ ตัวใหญ่ๆกันเลยครับ เดี๋ยวพาไปมึงอีก บ่อหนึ่งครับ เมื่อนี้จะเอาไปมึง3 บ่อนะครับเนาะ นี่ครับบ่อหนึ่งครับ นะครับบ่อนี้มี4ตัวครับ มึงครับ ดำๆกันเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับสายเพชรดำๆครับ4ตัว นะครับสมบูรณ์มากเลยครับตัวใหญ่ครับ3คอกนี่3 เดือนมีโลแน่นอนครับผม โอเคนะครับผมให้ชมแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้บ่พลาดคลิปต่อไปครับสำหรับมื้อนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับเนาะ สวัสดีครับ